อรอพี่ตัชายด้วยนะฮะผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทางขลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตร,รายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรโดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสรวจเที่ยบสถานีบ้านโป่งในทางขลาที่สองขณะน,นี้เป็นขบวนรถตรวจพิเศษขบวนที่ 3, สาเ็จและขบวนรถตรวจพิเศษขบวนที่สี่้า มาบ้านโป่งนะครับก่อนเวลาอยู่2อนาทีนะครับตั้งแต่เปิดใช้ทางคู่ในย่านสันนิษฐานบัลถมนะครับก็ทํำให้ขบวนรถทาเวลาได้ดีะรบใช้บริเวณป้ายทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่เดินสายเนื่องจากท่านขาจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้เดินสายที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีทัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ เวลาออกจากบ้านโป่งแล้วครับไปตามเวลา